สวัสดีน้องทุกคนนะครับ วันนี้มานำเสนอสินค้าก็เหมือนเดิม แต่ว่าสินค้าที่จะนำเสนอวันนี้นะครับนั่นก็คือ เคนนั่นเอง เคนของร้านพี่ต้องบอกไปก่อนเลยนะครับ ว่าพี่ขายแต่เคนข้อต่อนะ แล้วก็เป็นเนื้อซิลิโคนอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเคนข้อต่อล็อตนี้มีแบบไหนกันบ้างนะครับ จะแบ่งไปด้วยกันทั้งหมด 2 หมวดนะครับ หมวดแรกจะเป็นชุดธรรมดา ส่วนหมวดที่ 2 จะเป็นชุดทหารนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ชุดทหารกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ จะเป็นหนึ่งในมีทั้งหมด 9 หรือ 10 แบบนี่นะครับ พี่จำไม่ได้ละนี่เป็นแบบ ของชุดทหารนะครับ ผมดำเป็นผมบาร์บี้แท้เลยนะ สวยมากๆเลยนะครับ ข้อต่อนะ ที่ให้ชุดแล้วก็รองเท้าด้วยนะครับ นี่เป็นแบบ ชุดทหารนะ หน้าหล่อนะครับ นี่ก็เป็นแบบชุดทหาร หน้าหล่อมากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นชุดทหารเหมือนกันครับ ผมสีดำสวยเลยนะครับ นี่หน้าหล่อมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ก็มีชุดทหารเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นผมยางนะครับ นี่นะครับ เป็นข้อต่อเหมือนกัน เป็นข้อต่อนะครับ ผมสีทองนะครับ หน้าหล่อนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหมวดที่2นะครับ หมวดที่2จะเป็นชุดธรรมดาหรือว่าชุดใส่เล่นทุกๆวันนั่นเองนะครับ โอเค นี่ ผมเท่มากเลยนะครับ เป็นทรง คล้ายๆ undercut นะครับ หน้าหล่อมากๆเลยนะ เกงขาสั้นนะครับ ข้อต่อ อันนี้เป็นผมยางนะครับ เป็นผมยาง เสื้อสามารถถอดได้นะครับ เป็นเสื้อกั๊ก หน้าหล่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดเหมือนกับชุดตำรวจนะ เป็นผมบาร์บี้นะครับ เป็นข้อต่อนะครับ ต่อมาครับ เป็นเสื้อกั๊กเหมือนกัน แต่ว่าเป็นผมบาร์บี้นะครับ เสื้อกั๊กถอดได้ ต่อมาแบบสุดท้ายนะครับ เป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ เป็นผมบาร์บี้เหมือนกันนะครับ ชุดจะเป็นชุด กางเกงขายาวนะแล้วก็เป็นเสื้อแขนยาวนะครับ น้องคนไหนที่สนใจสั่งซื้อสามารถซื้อได้ทาง Facebook นะครับ ขายบาร์บี้ราคาถูกมากเหมือนเดิม ลืมบอกราคานะครับสำหรับราคาเคนข้อต่อทุกแบบเลยนะครับ จะอยู่ที่ตัวละ 300 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ชุดแล้วก็รองเท้าตามภาพเลยนะครับ ตัวละ 300 บาทเท่านั้น สามารถดูภาพเพิ่มเติมได้ใน Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมากเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็น้องๆคนไหนที่ไม่เล่น Facebook สามารถซื้อได้ทาง LINE นะครับ ID LINE ก็คือ @uxn7330u นะครับ ย้ำอีกรอบนึงนะครับ ID LINE ก็คือ @uxn7330u นะครับยังไงฝากไปด้วยนะครับสำหรับเคนข้อต่อนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย